สวัสดีครับ สวัสดี สโลแกนนี้ ชิมเที่ยวทั่วไทย ชิมไปไม่เดือดร้อนใคร ก็ช่องนี้ไง ช่องป๋าพาชิม
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าพาชิมนะครับ วันนี้เรามาที่ร้าน
เตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
รสหนึ่งต้นไผ่
รสหนึ่ง
ต้น
นะครับ เดี๋ยวไงจะ ถ่ายบรรยากาศให้ชมนะครับ นี่เป็นบรรยากาศร้านนะครับ
โต๊ะไม้
เดี๋ยวเรามาทาน ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเป็นร้านเด็ดร้านหนึ่ง ที่อำเภอบัวใหญ่นะ
FC แนะนำมาด้วย
FC แนะนำมานะครับ นี่นะครับบรรยากาศของร้านก็ ประมาณนี้ นะครับ มี คนมาทานเยอะนะ
เยอะเยอะอันนี้เป็นช่วงเช้าถึงคนเลยน้อยเฉย
เนื้อเขาหอมมากเลยได้กลิ่นเนื้อเลยอ่ะ เดี๋ยวไงเราก็ เดี๋ยวเราสั่งไปแล้วใช่ไหมโซคิวสั่งอะไร
เป็นเกาเหลาเนื้อรวม
เจ๊หน่อยสั่งอะไร
แล้วก็มีลวกจิ้ม
เส้นเล็กใช่ไหม แล้วเรามีลวกจิ้มด้วยเนี่ยเป็นเกาเหลาด้วย นะโอ้โหดูเนื้อดิ ขนาดนี้เลย สะอาดสะอ้านมากเลยเนี่ยร้าน นะดูสะอาดนะ โอเคเลย
โอเคดีเลย
นี่เป็นแคบหมูนะที่อร่อย นี่ครับของแท้ ของแท้เลย นี่ ผ่านมาบัวใหญ่ นะครับ แซ่บขนาด ลืมบอก FC ไป นะสมมติว่า ถ้าเรามาที่บัวใหญ่ เราก็จะ เข้า Google Map นะ
แล้ว
ก๋วยเตี๋ยวเรือรสหนึ่ง ก็จะมาถึงเลย
แม่นค่ะ อันที่ใส่หอมมันคือขมเด้อค่ะใส่หอมขม
อ๋อ อุ้ยพี่จะอุ้ยได้เจ้า
มีขมด้วย แจ่วขมแล้วก็มี อันนี้เป็น เนื้อเปื่อยอะไรเปล่าเนี่ยจิ้ม
ลวกจิ้มลวกจิ้ม
อะไรบ้างเนี่ยหน่อย
เกาเหลาสองและเล็กเล็กอีก
ขยับมา โอเค
อ่า
อ๋อเขามีนั่นด้วยเนี่ย
ผักขี้ริ้วลูกชิ้นเนื้อเอยอะไร
มีผักขี้ริ้วด้วยใช่ไหม เป็นรวมมันเนาะ อุ้ยหอมมากเลย โอเคข้าวเปล่าใช่ไหมครับครับผม มีอะไรอีกไหมที่สั่ง
เออคือหมดแล้วมั้งครับ
โอเคครับก่อน เดี๋ยวถ้า
แหม
กินไม่หมด
คนน้อยคนน้อยเดี๋ยวไม่หมด
<laughs> ถ้าหมดแล้วสั่งเพิ่มนะครับ
ตามมาได้ลูก
ก็ นี่นะครับโอ้โหดูดิ โอ้โหดูเดี๋ยว น่าทานมาก
เดี๋ยวชิมน้ำซุปก่อน
มีน้ำจิ้มขมแล้วไม่ขมด้วยใช่ไหม
อืม
ลองดู ก็มีแคบหมูด้วยนะ มีแคบหมู คนละอย่างเลยใช่ไหม
ใช่นี่
ก็ โอเค จัดไปจัดไป เพิ่มความแซ่บเข้าไปอีก
อันนี้คือ นี่ใช่ไหม
ใช่ใช่นั่นเป็นน้ำจิ้มอ่ะ
ดีเลย เนื้อเปื่อย
ละมุนเลยใช่ไหม
ชอบชอบชอบ
ปลาก็จะใส่แคบหมู แคบหมูเขามีเหมือน อะไรใบเตยเนาะใส่ใบเตยด้วย น้ำปลาโอเค
อืมลองแกะ
ไม่ขมมาก โอเคนะ
อุ้ยแต่ว่าอันนี้อร่อย
อร่อยเดี๋ยว
ไม่ขมไม่ขมไม่ขม
ใส่แคบหมูลงไปก่อน แล้วลูกชิ้น ลูกชิ้นเป็นลูกเลย อร่อยอร่อย ขอน้ำปลานิด
น้ำปลาน้ำปลา
น้ำปลานิดนึง แนะนำเลยแนะนำเลยร้านเด็ดเลยร้านเด็ดเลย เด็ดจริง อื้อหือ
ธรรมดาหรือพิเศ
ร้านเนี่ยต้อง ยกเครดิตให้ คุณเฮีย นะ ผู้จัดการร้านมอเตอร์ไซค์สุภมิตรอ่ะ เขาแนะนำมาซึ่งก็เป็น เพื่อน สมัยเรียนของป๋า
ปลาเชีย
สมัยม.ปลาย
อืม
ป๋าก็มาเรียนบัวใหญ่
อันนี้คือถิ่นเลยว่างั้น
กินเขา สมัยก่อน น่าจะชื่อต้นไผ่หรืออะไรเนี่ยแหละถ้าจำไม่ผิดนะ
นั่นไงต้นไผ่
เหรอ
เขาก็เขียนอยู่ว่าจะก๋วยเตี๋ยวต้นไผ่
หน่อยกินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมเส้นนุ่มไหม นุ่มแล้วเนาะ โอเคเลย เนี่ยป๋าชอบตรงเขามีน้ำจิ้มขมให้ด้วยนะ โอเคเลยนะ
คือ
เดี๋ยวจะลองเนี่ยดู
ที่นี่คน คนอีสานกินกับน้ำจิ้มขมไง
น้ำจิ้มขม อร่อยอ่ะ ยิ่งมีแคบหมูยิ่งแบบ ยอดเลย หอมอ่ะ
อืม
เนื้อเปื่อยไม่ได้ยุ่ยมากนะกำลังดี นะมี texture ไว้ แบบ ให้เราเคี้ยวด้วยอ่ะ ก็มีลิ้นวัวด้วยนะ ลิ้นวัว โอเคเลยอ่ะ นี่เป็นแบบ เนื้อใช่ไหมอ๋อ เนื้อขาลาย ที่จะมีเอ็นข้างในด้วย อ่า ลองชิมดู
ตัวเนี้ยชิมแล้วนะ
อืม
สะอาดเลยก็คือเขาเนี่ย แต่ว่าตัวเนี้ยต้องอาจจะหยอดน้ำปลาหรือจิ้มแจ่วนิดนึงนะครับเพราะว่า
อืมในเจียว
เขาไม่มีรสชาติเขาจะมีแต่ความสดของเขาอย่างเดียวอะครับ
อ่า
ความกรอบ
อันนี้นุ่นเป็นอะไรนุ่น
น่าจะม้าม
ม้ามบอกม้าม
ตัวนี้ก็ชอบ มันจะได้กลิ่นของเนื้อเยอะมาก
โอเคโอเค เจ๊ร้านนี้เปิดมาตั้งแต่
ใช่ เขาก็จะ
ได้ยักปีแล้วครับเนี่ย
เปิด24 ปีนี้แล้วค่ะ
24
ใช่ค่ะ
โอ้โหไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย
เท่าไหร่160บวกเท่าไหร่
60บวก280